สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ
เอ้ย ใครใครก็ว่าผู้จัดการเล็กขายแต่ MU-X
ครับ
เอ้ยจริง ๆ แล้วสายกระบะก็มา
สายกระบะก็มาก็คือนอกจากเราจะประสบความสำเร็จ MU-X แล้ว
ครับผม
เดี๋ยว วันที่ 10 เนี่ย
ครับ
10 เดือนมีนาคมเนี่ย
ครับ
จะเป็นงานประกาศรางวัลแล้วครับว่า Isuzu Dealer Award เดี๋ยวมาวัดกันว่าใครจะเป็นที่ 1 ของประเทศไทยในปี 2021 ครับ
โอ้โห
รอประกาศอย่างเป็นทางการครับสำหรับ
โอ้โห
MU-X ครับ
โอ้โห นี่นะครับ ก็จริง ๆ แล้วไม่ใช่มีแค่มิวนะ
ครับ
วันนี้เป็น FC ทางชลบุรี
FC จากชลบุรีนะครับ คุณนงนุชพิวนะครับ
โอ้โห จัดเต็มมากเลยครับ
จัดเต็มคันที่ 1 ซื้อสด คันนี้ก็คือมาออกอีกคันหนึ่งเพราะว่าคันที่ 1 เพิ่งจะรับรถไปเมื่อไม่นานนี่เองครับ
ไม่นานนี่เองเหรอ
ไม่นานนี่เองครับ
ก็สงสัยน่าจะเป็นตัวทางของสยามซิตี้ดูแลค่อนข้างที่จะดี
ครับผม ดูแลดีครับผม
อ่ะครับผมลำนี้เดี๋ยวผมขออธิบายหน่อยครับ โอ้โห มันสวยมากอ่ะผู้จัดการ
นะครับ คันนี้มันเป็น
คือ
4 ประตู 1.9 ตัว
ครับ
Z แต่ว่าผมจำแทบไม่ได้เลยว่าเขาต้องการหรือเขา
ครับ
request มาว่าให้มาทำกันนะ
ครับ
นะทำอะไรกับคันนี้ไปบ้างครับ
โอ้โห ตัวนี้นะคันนี้จริง ๆ แล้วน่าจะเป็นตัว ท็อปสุดของ 1.9 นะตัวสีเทาแลมโบน่าจะเป็นตัวเดียวของผมนะ
ครับ ครับ ครับ
โอ้โห ผู้จัดการครับคือพูดง่ายเลยลำนี้ก็คือน่าจะเป็นตัวคาร์บอนแทบทั้งลำเลย
ครับ ใช่ครับ
คาร์บอนแทบทั้งลำเลยนะตัวนี้ก็คือจริง ๆ แล้วตัวนี้น่าจะเป็นแก้มนะ
ครับ
เป็นแก้มเป็นแก้มคาร์บอนเลยนะ
ครับ
ส่วนในเรื่องของประตูนะฮะ ประตู4บานนี้ก็จะเป็นงานหุ้มหมดเลย
ครับ
โอ้โห ดูดิเกตมันขึ้นหมดเลยครับ
ผมจำไม่ได้เลยว่ารถคันนี้ออกจากโชว์รูมเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ประตูแบบ 4บานเลยหุ้มเป็นงานหุ้มหมดเลย แล้วก็ส่วนในเรื่องของทั้งหลังนะฮะทั้งหลังก็นี่เลยครับผู้จัดการครับ
ครับ
อย่างที่ผมบอกไว้ครับ
ครับ
คือถ้าเป็นแก๊ปผมนี่คืองานมาตรฐานแน่นอน
เข้าทรงเข้ารูปเลยนะ
เข้าทรงเลยครับ แค่เราติดแค่กาว 3M ก็คือกดได้เลย ตัวนี้ครับ
แนบสนิทเลยนะครับ
แนบสนิทแน่นอนครับ
ไม่มีรอยอ้าเลย
ก็จะเป็นแบรนด์ของผมเองนะฮะ
ครับ
ส่วนในเรื่องของด้านล่างด้านหลังนะฮะ
ครับ
ก็จะเป็นตัวงานหุ้มนะฮะ อันนี้จะเป็นงานหุ้มครับก็คือจะเป็นลายเดียวกับF1
ครับ ครับ
เลยอุ๊ย
ครับ
โอ้โห ขนาดท้ายยังมีเลยครับ
โอ้โห
สุดมากครับลำนี้
สุดมากเลยทีนี้แทบจะจำไม่ได้เลยนะ
โอ้โห นี่ครับป่ะ เราจะไปเจาะด้านหน้ากันนะฮะ
ครับ
ลำนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นล้อ D1FC
D1FC ครับผม
สเปคล้อ9ครึ่ง10ครึ่งนะฮะ ส่วนสเปคของการโหลดฮะลำนี้ผมทำไปหน้า 2 หลัง
ครับ
4 หน้า 2 หลัง 4 ในส่วนของเรื่องยางนะฮะ ก็คือทั้งหน้า
ครับ
เลือกใช้ 2 4 5 4 5 18 ด้านหลัง 2 8 5 4 48 ครับ เป็น Nitto ครับ
ยางของอะไรครับนะ ยาง Nitto นะครับ
Nitto 420 SD ครับนี้ ส่วนในเรื่องของช่วงล่างนะฮะลำนี้น่าจะเป็นตัวโช้ค
ครับผม
Profender หน้าหลังเลย
อ๋อครับ
โช้ค Profender หน้าหลังเลย หน้า step หน้า 2 หลัง 4 โอ้โห สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยครับ ผู้จัดการครับ
ตรงไหนครับ
ลำนี้ โอ้โห นี่เลยฮะ
ทำไมมันฉ่ำจังทำไมมันสวยจังครับ
โอ้โห โอ้โหนี่เลยครับ
ตัวนี้งานใครครับงานใครครับ
อันนี้จะเป็นงานของผมเองครับ
อันนี้ทรง A ใช่ไหมครับ
ทรง A ครับวัยรุ่นทรง A นี่เลยครับก็จะเป็นฝากระโปรงตัวใหม่ของผมนะ
โอ้โหสุดยอด ครับ
ก็เปิดขายไปนานนะแล้วก็นี่แหละครับ
ครับ
ยังไม่พอนะครับผู้จัดการ
ตรงไหนครับ
ตัวนี้ก็ใส่นะฮะ
ครับผม
ครอบกระจก
โอ้โห
งานเพียวคาร์บอนเป็นแบรนด์ของผมเองครับพูดง่ายๆว่าคือลำนี้ทั้งลำนี่โอ้โหสวยมากครับ
เข้ารูปเป๊ะเลย นะตั้งแต่หัวจรดท้ายเลยก็คือว่าฝา
สวย ใช่
แก้มซ้ายแก้มขวา
ขาประตูซ้ายประตูขวา
ประตูซ้ายประตูขวาประตูหลัง
ประตูหลัง
คนขับแล้วก็หลังคนนั่งหน้า
ครอบกระจก
ยังยันฝาท้ายเลย
โอ้โหครับ
แล้วก็จะมีตัวสปอยเลอร์แก๊ปอีกด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหนะเห็นบอกว่าคันนี้มีท่อด้วย
มีท่อด้วยครับลำนี้ใส่ท่อเม้งสังด้วยครับ
ท่อเม้งซังนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ถึงว่าเมื่อกี้นะขับออกมาจากร้านแล้วมาตรงเนี้ยโอ้เสียงเพราะมากเลย
เสียงมันจะลั่นๆนิดนึง
เสียงจะลั่นๆนิดนึงครับ
ก็น่าจะเป็นสเต็ปวัยรุ่นนะครับก็นี่เลยบอกได้เลยว่า
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะ MU-X
ครับผม
สยามซิตี้แบบนี้ก็จัด
ครับ จัดให้ครับก็คือลูกค้าเนี่ยอย่างที่บอกนะครับเป็น
อยาก ครับ
FC จากชลบุรี
ครับ
นะครับแล้วก็เป็น FC ของน้าด้วยแล้วก็เป็นลูกค้าของ Isuzu สยามซิตี้ลำลูกกา
ครับผม
ก็คือ request มาให้น้าทำโอ้โหแล้วสุดจริงๆนะคันนี้
ครับผม โอ้โหสวยมากครับสวยมาก
ต้นทุนทั้งหมดเท่าไหร่ครับน้า
โอ้ตอนนี้เฉพาะคาร์บอนเนี่ยจะมีประมาณเกือบประมาณ 70,000 กว่า
70,000 กว่า
70,000 กว่ารวมต่างรวมเลยน่าจะประมาณแสนต้นๆ
แสนต้นๆ
ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใจรักครับไม่ผิดหวังแน่นอน
โอ้โห ครับผมคือถ้าอยากได้อะไรไม่เคยขัดนะครับ
ครับ
ทาง Isuzu สยามซิตี้จัดให้แล้วเอารถมาทำให้แล้วก็มาที่สำนักแต่งที่มีชื่อเสียงก็คือน้ากมลก็อย่างที่น้าบอกนะครับว่าสยามซิตี้นะครับไม่ได้มีดีแค่
ครับผมครับผม
MU-X นะครับ
ครับผม
ปิกอัพเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษ
ครับผม
นะครับอันนี้คือลูกค้า
ครับผม
request มาเลยนะครับสำหรับคุณ
ครับผม
นงนุชพิวนะครับ
ครับผมก็จบหล่อนะครับก็ใครที่ติดตามน้าอยู่นะครับมั่นใจได้เลยว่าสยามซิตี้จัดหนักแน่นอนก็ไปติดตามกับเบอร์ผู้จัดการได้เลยเบอร์ผู้จัดการฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
เบอร์ของบริษัทนะครับ 02 994 5610 ถึง 9 นะครับ
ครับผม
ถ้าเบอร์ส่วนตัวก็คือ 085 486 7825 อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 065 142 6969 นะครับ
โอ้โหฝากไว้ด้วยครับลำนี้สุดมากครับ
ฝากด้วยนะครับ นะครับฝากถึง FC คุณนงนุชพิวที่อยู่ชลบุรีหน่อยครับ
ก็ขอบพระคุณมากนะครับที่มั่นใจในตัวนะครับก็รับรองได้ไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับผมและสำหรับวันนี้ ต้องขอขอบคุณนักกมลการยางนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ
ครับผม
FC นะครับคุณนงนุชพิวนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สุดจริงๆเดี๋ยวรอให้ปอมาถ่ายปอนมาถ่าย เดี๋ยว หลังจากที่ผมได้ถ้วยรางวัลแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาทำคอนเทนต์นี่